ครับต่อไปครับท่านรวีเล็กอุทัยครับเชิญครับ
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกระผมนายรวีเล็กอุทัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์เขตสามพรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับวันนี้ผมขออนุญาตปรึกษาหารือในประเด็นปัญหาเกี่ยวกับผลไม้ทุเรียนครับ เนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันครับมีข่าวเกี่ยวกับปัญหาการส่งออกทุเรียนซึ่งถูกตีกลับจากประเทศจีนกว่าหนึ่งร้อยตู้ครับเหตุเพราะไม่มีผลตรวจสารย้อมสีก่อมะเร็ง Basic Yellow ทู หรือ บี วาย ทู ครับส่งผลให้ราคาทั้งทุเรียนที่ถูกตีกลับมาและทุเรียนที่ยังตกค้างอยู่ในประเทศมีราคาตกต่ำลงอย่างมากโดยคาดว่าจะเกิดมูลค่าความเสียหายเป็นเงินกว่าห้าร้อยล้านบาทครับ โดยตอนนี้ครับทุเรียนที่ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่จะเป็นทุเรียนอยู่ในจังหวัดภาคใต้แต่หากยังไม่มีมาตรการแก้ไขรองรับที่ทันท่วงทีและเป็นระบบมาตรฐานเรื่องนี้จะส่งผลกระทบอย่างมหาศาลครับกับตลาดการส่งออกทุเรียนของไทยอย่างแน่นอนจึงอยากขอฝากให้รัฐบาลครับเร่งแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน ซึ่งรวมไปจนถึงพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ของผมด้วยครับซึ่งมีพื้นที่เพาะปลูกทุเรียนอยู่กว่า หกหมื่น ไร่ ซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ปัญหาการส่งออกทุเรียนนี้ในอนาคตได้เช่นเดียวกัน รวมถึงปัญหาใหญ่ในพื้นที่ที่ยังแก้ไขกันอยู่ครับนั่นก็คือการขอขึ้นทะเบียนการรับรองแหล่งผลิต จี เอ พี และหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนครับ โดยในส่วนของการจดแจ้งเพื่อขึ้นทะเบียน จี เอ พี นั้นเงื่อนไขสำคัญประการหนึ่งครับนั่นก็คือเกษตรกรจะต้องมีเอกสารสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์จากที่ดิน กลับมีพี่น้องชาวสวนทุเรียนจำนวนมากครับในตอนนี้โดยเฉพาะในอำเภอลับแลที่อยู่ระหว่างการรับรองสิทธิ์ครอบครองการทำประโยชน์ในที่ดินซึ่งหากกระบวนการรับรองยังไม่แล้วเสร็จโดยเร็วครับย่อมกระทบต่อการขอขึ้นทะเบียน จี เอ พี ในรอบการผลิตต่อไปนี้อย่างแน่นอน รวมถึงครับจะยิ่งเป็นการซ้ำเติมปัญหาการส่งออกทุเรียนไปยังประเทศจีนอีกด้วย ส่วนอีกปัญหาครับนั่นก็คือแม้ว่าตอนนี้ครับทางจังหวัดอุตรดิตถ์และหน่วยงานภาคเกษตรรวมถึงพี่น้องเกษตรกรชาวสวนครับจะพยายามร่วมมือกันในการหาทางป้องกันและกำจัดวงจรของหนอนทุเรียนแต่ปัญหาเรื่องหนอนก็ยังคงระบาดอยู่ในจังหวัดมากมายครับในขณะนี้ซึ่งหากได้รับการสนับสนุนงบประมาณเครื่องไม้เครื่องมือหรือการส่งเสริมจากส่วนกลางมาช่วยเพิ่มเติมก็จะช่วยทำให้มีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหามากยิ่งขึ้นครับจึงขอฝากท่านประธานไปยังกรมส่งเสริมเกษตรและกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับโปรดเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนทุเรียนจังหวัดอุตรดิตถ์ในการแก้ไขปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดของหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนด้วยนะครับและขอฝากเรื่อง จี เอ พี ครับต้องขอให้กรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับและกรมวิชาการเกษตรช่วยกันหาแนวทางแก้ไขให้พี่น้องชาวสวนด้วยครับขอบพระคุณมากครับ